สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ รายการที่อ้อมจะมารวบรวมความแซ่บนะคะ ครบเครื่องเรื่องผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ โดยตรงจากอ้อมเลยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้จะมาเก็บรวบรวมไว้ที่รายการนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆค่ะ ง่ายๆเพียงแค่คุณกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ ก็เวลาอ้อมมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ มันจะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนไปที่หน้าจอมือถือคุณเลยนะคะ สามารถที่จะกดหรือว่าคลิกเข้าไปฟังรายละเอียดกับอ้อมได้เลยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้อ้อมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่อ้อมจะมานำเสนอนะคะ จะเป็นเรื่องที่ อ้อมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนอย่างผู้หญิงไทยเราอะมีความอยากรู้อยู่แล้วนะคะว่าเวลาผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย เรียกว่า นิสัยผู้ชายญี่ปุ่นเวลาเจ้าชู้อ่ะมันเป็นยังไงนะคะ มันต่างจากผู้ชายไทยไหมนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่อ้อมไปเรียกว่าจากการหาข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยอ้อมมองว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพียงแต่ว่ามันจะต่างกันตรงความลึกลับ ซับซ้อน <laughs> นะคะ ของผู้ชายญี่ปุ่นแค่นั้นเองนะคะ โอเค มาฟังกันเนาะว่าเวลาเขาเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมยังไงนะคะ อันดับแรกคือเขาจะคุยกับผู้หญิงหลายๆคนนะพร้อมกัน นะคะ แต่ผู้หญิงหลายๆคนที่เขาคุยเนี้ยเขาไม่ได้ลงสถานะชัดเจนสักคน เขาจะบอกเราแค่ว่าเป็นเพื่อน นะคะ อันเนี้ย ให้เราแบบ ชั่งใจไว้ก่อนเลยว่า เขาต้องเจ้าชู้แน่นอนนะคะ เพราะเขาคุยกับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ อันดับถัดมาข้อที่2 เวลาเราถามเรื่องความสัมพันธ์ หรือสถานะของเราเนี่ย เขาเลี่ยงที่จะไม่ตอบหรือแบบเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นไปเลย เหมือนประมาณว่าอยากเก็บเราไว้คุยพร้อมๆกันหลายๆคน นะคะ คือไม่ปฏิเสธ นะคะ อันดับถัดมาข้อที่3 คุยคุยหายหายเงียบบ้าง นะคะ คือเงียบบางทีแบบเรางงว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรอยู่กับใครหรือเปล่า เวลาเราถามก็ไม่ค่อยอ่านไลน์นะคะ มันคล้ายๆกับดูเหมือนไม่จริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ แต่พอเราถามจี้จุดมากจริงๆ ผู้ชายประเภทนี้เขาจะเงียบหายไปเลย เพราะเขาอะถ้าเขารักเราจริงอะอย่างที่อ้อมเคยคุยกับคลิปอื่นๆนะคะ เรื่องความจริงใจหรือไม่จริงใจนะ ถ้าเขารักเราจริงๆ เขาต้องหาวิธีติดต่อเราบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้จริงใจอะไรกับเรามากนะคะ คือ เวลาเราถามอะไรที่มันจี้หรือทำให้เขาอึดอัดมากๆเนี่ย ผู้ชายประเภทนี้เขาจะหายไปเลย เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มีตัวเลือกเพียงแค่เราคนเดียว เขาไม่คุยกับเรา เขาก็สามารถคุยกับผู้หญิงคนอื่นได้ ที่เขาคุยแล้วเขารู้สึกสบายกว่าแฮปปี้มากกว่า ที่คุยกับเราแล้วมันทำให้เขาอึดอัดนะคะ อันดับถัดมาข้อที่4 ข้อสุดท้ายนะ เวลาถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสคุยกับเขานะคะ สายตาเขาจะดูแบบ สายตาผู้ชายเจ้าชู้อะบางทีอย่างผู้ชายญี่ปุ่นมันจะดูน่ากลัวนิดนึง อันนี้อ้อมคิดเองหรือเปล่า อ้อมไม่แน่ใจนะคะ แต่อย่างอ้อมอยากจะแชร์ว่าผู้ชายญี่ปุ่นเวลาเจ้าชู้อะ บางทีดูที่ระดับสายตาเขาอะถ้าเขามองแบบเนินหน้าอกเรา สายตาเขาชอบมองขาเราขาอ่อนอะ คือเขาไม่ได้ตั้งใจเวลาคุยไม่ได้ตั้งใจมองที่หน้าเรา แต่เขาไปโฟกัสสรีระร่างกายเรามากกว่า ผู้ชายประเภทนี้มันดูน่ากลัวหน่อยนะ บางทีมันกึ่งๆว่าเขาเจ้าชู้แล้วเป็นกึ่งๆจิตหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือผู้ชายประเภทแบบ ยังไม่เคยเจอกันเลย คุยกันแค่ไม่กี่ครั้ง อยากนอนด้วยอย่างเงี้ย คือแบบ เราเป็นผู้หญิงอะคืออ้อมเชื่อว่าคุณคิดเองเป็นนะ คือแบบว่าอยู่ๆมีผู้ชายที่ไม่รู้จักเลยมาอยู่อยากขอหลับขอนอนด้วยอะ เรารู้สึกว่าเรา อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้ชายประเภทนี้ไหม คือผู้หญิงทุกคนอะชอบผู้ชายให้เกียรติมากกว่า นะคะ แต่ถ้าเกิดถึงขั้นแบบ คบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบอื่นจะเรียกว่าจะมานอนหรืออะไร อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคลอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่แบบบางคนอาจจะตกลงกันเป็นแฟนผ่านโซเชียลมีเดียนะ หรือว่าแอปหาคู่อะแต่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยอะแต่พอมาเจอครั้งแรกขอนัดนอนด้วยกันได้หรือเปล่า อันนี้ อ้อมมองว่าถ้าสำหรับความรู้สึกอ้อมเองนะ อ้อมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้อมชอบผู้ชายญี่ปุ่นที่ให้เกียรตินะคะ คือคุณจะลามกแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเริ่มที่จะมาอยากคุยกับเรา คุณก็ต้องให้เกียรติเราในช่วงที่คุณคุยกับเราแรกๆก่อนนะคะ หลังจากแต่งงานอันนี้มันอีกเรื่องอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องผู้ชายปกติที่แบบว่าเวลามีครอบครัวกันอยู่แล้ว เราไม่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อะนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่เคยเจอไม่เคยคุยกันอยู่ๆมาขอหลับนอนนี้อ้อมปฏิเสธนะ อ้อมไม่เอา เพราะอ้อมเชื่อว่า ในโลกนี้ในประเทศ อย่างประเทศญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้มีผู้ชายคนเดียว ผู้ชายที่น่ารักน่ารักก็มีเยอะ ที่อ้อมพูดเนี่ยคืออ้อมไม่ได้ เหยียดหรือว่าไม่ได้ดูถูกความรู้สึกคุณนะ แต่อ้อมพูดเพื่อให้คุณ ป้องกัน แล้วก็ป้องกันความปลอดภัยของตัวเอง ทั้งความปลอดภัยความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ เราจะได้แบบเรียกว่า ไม่มาเสียใจทีหลังอะ แค่นั้นเอง อันนี้อ้อมห่วงในความรู้สึกเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้คุณได้เจอกับรักแท้ที่ดีๆกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ รักที่มั่นคง รักที่มีรักเดียวใจเดียวนะคะ รักที่ให้เกียรติผู้หญิงอย่างเราซึ่งกันและกัน เราให้เกียรติเขา เขาให้เกียรติเรา อยู่ด้วยกันไปมันจะอยู่ด้วยกันแบบระยะยาวได้นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ